ทำไมข้างหลังรถถัง MERKAVA นะครับถึงมีลูกตุ้มเหล็กแบบนี้นะครับทำไมต้องใส่ข้างหลังนะครับมีไว้ทำไมมาดูกันนะครับ ลูกตุ้มเหล็กแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่า MERKAVA chain ball นะครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยก็คือออกแบบมาเพื่อลดความเสียหายจากจรวดต่อสู้รถถังนะครับเช่น อาร์ พี จี นะครับเนื่องจากจรวดต่อสู้รถถังแบบ อาร์ พี จี นะครับจะระเบิดได้อย่างรุนแรงนะครับก็เมื่อบริเวณนะครับด้านปลายสุดเนี่ยนะครับไปกระทบกับวัตถุและทำการจุดระเบิดนะครับ โดยลูกตุ้มแบบนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อนะครับลดการจุดระเบิดของ อาร์ พี จี นะครับหรือถ้าหากเกิดการจุดระเบิดนะครับก็อาจจะลดความเสียหายนะครับกับตัวรถถังได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าจรวดเนี่ยก็จะทำการระเบิดบริเวณลูกตุ้มนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่านี่คือการออกแบบการป้องกันจรวดแบบพื้นๆแต่ก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ทำไมรถถัง MERKAVA ถึงนำเครื่องยนต์ไว้ข้างหน้ารถถังและการทำแบบนี้มีดีอย่างไรมาฟังกันนะครับเรียกได้ว่าจุดเด่นหลักที่ทำให้รถถัง MERKAVA เนี่ยแตกต่างจากรถถังอื่นๆเนี่ยก็คือการนำเอาเครื่องยนต์มาไว้บริเวณด้านหน้าของรถถังนั่นเองนะครับโดยสาเหตุที่นำเครื่องยนต์มาไว้ข้างหน้านะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเพื่อความปลอดภัยของทหารที่อยู่ในรถถังนะครับเนื่องจากรถถัง MERKAVA เนี่ยมีเกราะด้านหน้าเป็นเกราะแบบ slope armor นะครับรวมไปถึงเป็นเกราะแบบ composite armor ซึ่งมีส่วนผสมหลายอย่างที่มีความแข็งแรงนะครับ หากเครื่องยนต์ถูกทำลายนะครับทหารที่อยู่ในรถถัง MERKAVA เนี่ยสามารถทำการหนีได้หลายช่องทางมากนะครับจุดเด่นหลักๆก็คือรถถัง MERKAVA เนี่ยจะมีประตูออกทางข้างหลังได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการนำเอาเครื่องยนต์ไว้ข้างหน้าทำให้มีเนื้อที่มากขึ้นทำให้รถถังในเวอร์ชันต่อมาเช่น MERKAVA สี่เนี่ยสามารถบรรจุคนได้มากขึ้นนะครับ โดย MERKAVA สี่สามารถบรรทุกทหารราบได้ถึงแปดนายนะครับเรียกได้ว่าทำหน้าที่เป็นรถลำเลียงพลได้ด้วย